สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวออฟสลับหลุมดำนะวิธีการทำหานะครับก็ไปที่ แสงแห่งเกียรติยศสุดพิเศษนะนี่นะกดปั๊บเข้าไปนะก็จะมีออฟนะครับมีออฟล็อกมังคูลมีออฟตกเมืองแล้วแล้วได้เงินคืนมีออฟตัดการ์ดมีออฟป้องกันการดูดนะมีออฟออกเกาะแปดสิบอ่า นี่เปลี่ยนหลุมดำนะครับราคาหกสิบเก้าบาทนะผมเนี่ยซื้อไปแล้วนะครับนี่นะมันซื้อได้สองครั้งอ่าผมซื้อไปแล้วหนึ่งนะมันก็ขึ้นหนึ่งทับสองนะแล้วก็มีออฟอ่าป้องกันการบังคับย้ายป้องกันการทาสีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ออฟอ่าฟื้นฟูการ์ดนางฟ้านะ พอซื้อมาแล้วนะครับมันจะอยู่ตรงอ่าอีเวนต์นะครับ กดรับนะครับนี่นะเปลี่ยนหลุมดำฟับ ฟับ อ่าผมเนี่ยจะรีใส่บอทสวิตฟองสบู่นะครับ บอทสวิตใช่ไหมฟับ อ่า ดูกันนะ <laughs> อันไหนวะเนี่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อันนี้ออฟป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่เกี่ยวนะออกไปก่อนฟับ อ่ะนี่มั้ง ฟับ ใช่ไหม นี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำมีโอกาสยี่สิบเปอร์สับเปลี่ยนนะครับสับเปลี่ยนมียี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะผมจะรีได้กี่เปอร์ เอาเลยนะ ไปเลยสามสิบ อยากกรีดอ่ะ ฮึบโอ้โหได้ยี่สิบเปอร์นะ ฟับจากนั้นนะครับผมก็ เอามาใส่นะผมจะเล่นกับตำนานเทพีไนกี้นะเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกดิชาร์จไทเทเนียม หลุมดำย้าย dimension โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศและก็อ่า dark เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บัตรสวิตฟองสบู่นะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าออฟสลับหลุมดำมันจะทำงานดีหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ อีโวไนกี้นะอีโวไนกี้นะครับใส่ โรนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นเวอร์ชัน limited edition ฤดูฝนนะมี เกาะลอยฟ้าหลุมดำ หมวกไทเทเนียมโจมตีแล้วก็ บัตรเชิญกุหลาบนะว้าวยังเถื่อนเลยทุกคนฟับ เอาหลุมดำบ้าง ฟับอ่า ถอยกับหลัง ฟับอืมถอยกับหลังเนี่ยจากบอทสวิตนะ กลับเมือง ฟับอืมปาดาบทีนี้มับโดนกระปี้ติดนะโอ้โหโดนกระปี้ก็ติดนะครับโดนกระปี้ก็ติด ฟับ ไฟแดงของฉัน ฟับอืม อ่า ไหนลองปาดาบก่อนไหม <laughs> ปาดาบ ฟับโอ้โหโดนก็ปิดติดเลย เอาหลุมดำวาง อ่า เดินหน้าถอยสิบเอ็ดละกันปั๊บ ออกเก้านะ ฟับ ชาร์จโล่ ปาดาบฟับ กลับเมืองไหมเนี่ยไปมุมหรือไปที่พิเศษนะเออ เอาหลุมดำไปวางก่อนล้างกัน ฟับอืมไปแดงฉัน ฟับเอาหลุมดำวาง ปาดาบปั๊บกูกูกูไว้จะจบบิ๊ก นะ ฝ่ายตรงข้ามนะ สร้างหลุมดำไหม สร้างหลุมดำนะไม่สลับนะยี่สิบเปอร์ไม่สลับนะครับยี่สิบเปอร์ไม่สลับ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> อัดไม่สลับนะยังไม่สลับนะ เชิญไหมเนี่ย ปาดาบนะปาดาบ เบิ้ลสองไปทีนึง ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไร เบิ้ลสองอีก วาบไปเอาวาบนะอืม เสียเนเทศไปเลยนะ สลับดำไหมเอ้าสลับหลุมดำนะสลับหลุมดำยี่สิบเปอร์ติดแล้วติดแล้ว อ่าหวนได้นะ <laughs> เออ ไม่วาร์ปนะครับไม่วาร์ป อ่ายกเลิกการเชิญสลับหลุมดำอ้าว สลับหลุมดำนะครับสองครั้งนะ ปาดาบทีนึง ยังไงเนี่ย อัดไม่สลับนะ เนเทศนะครับ อืมลายมันลาย อัดดูด้านหลังสามช่องทีนึงอืม ปาดาบทีนึง ไงเนี่ย เขาปาดาบไปแล้วนะ มาเราละปาดาบปั๊บอืม ไปมุมหรือไปที่พิเศษ โจมตีก่อน ไปแดงฉันขังคุกหน่อย ฮึบขังคุกไปแล้วนะครับขังคุกไปแล้วเอาหลุมดำวาง ปั๊บปาดาบนะครับ เราจัดล้มก็ได้นะแต่ผมเนี่ยวิกแล้วกันเออ เอาหลุมดำวางปั๊บเออ เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้ ปั๊บ อ่า เอา หลุมดำอ่าไปมุมหรือไปพื้นที่พิเศษนะไดเมนชั่นไปมุมหรือพื้นที่พิเศษใช่ไหมแล้วก็ ปาดาบปั๊บ จากนั้นเอาหลุมดำวางปั๊บ ไปแดงฉันเก็บดาบปั๊บ แล้วก็ปาดาบปั๊บ หลุมดำติดวางปั๊บเดี๋ยวเราเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บได้เลยนะครับได้เลย จบอ่า triple ได้นะ ปั๊บหลุมดำวาง เออ มาเจอกับ เทพีไนกี้นะ ตัวตำนาน พร้อมกับอ่า costume เลยนะครับว้าว อย่างโหดเลยทุกคนอ่า เขาใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำใส่ เทพีไนกี้ limited ดาบจักรพรรดินะครับดาบจักรพรรดิเวอร์ชันเทพีไนกี้อ่า limited edition หมวก discharge ไทเทเนียม โดนก๊อปปี้ super dimension นะ เซตที่ผมเล่นเนี่ย กะเอามารับมือสายอ่าสายวิกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูเขานะ จะจะแก้ยังไงนะครับ เบิ้ลสองไปนะยังไม่สลับหลุมดำไปนะ วาร์ปไหมเนี่ยวาร์ปนะ ฟาบ คือเขาไม่กล้าจบวิกหรอก เขาน่าจะกัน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  <laughs> เออ อ่า ยังไง ยังไม่สลับไปนะยี่สิบเปอร์ ฟับ ว้าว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  ถ้าเกิดเขาทำให้กันวิกเราออกเราก็จบวิกเลยนะครับอ่า เราก็ปาดาบนะฟับ เออ ไปมุมไปที่พิเศษฟับเออ ไปแดงของฉัน ฟับอืมหลุมดำวาง ปาดาบฟับอืมหลุมดำวาง ฟับ เราต้องจบวันเทิร์นนี้ได้นะ ฟับอืม อ่าหลุมดำวาง ปาดาบปั๊บ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอ่อ หลุมดำวาง ไปมุมไปที่พิเศษ ปั๊บ อ่า ไปแดงฉัน ปั๊บอืม เอาหลุมดำวาง ปาดาบปั๊บอืม เอาหลุมดำวาง เดี๋ยวเราจะจบ triple หรือยังไงดี <laughs> หรือเราจะจบลายดี เอ่อจบ triple นะเนาะน่าจะง่ายกว่าต้องเบิ้ลนี้ได้นะ เบิ้ลไหม เบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ ปั๊บ เอาหลุมดำวางไปมุมหรือไปที่พิเศษเออ ปั๊บปาดาบปั๊บ เอาหลุมดำวางปั๊บ ปั๊บ อ่าไปเก็บดาบปั๊บเออ เอาหลุมดำวางปั๊บปาดาบปั๊บหลุมดำออกไหมเนี่ยหลุมดำออกนะ ปั๊บจากนั้นเราก็ถอยอ่า ถอยเก้า เก้าหรือเจ็ด เก้าหรือเจ็ดนะได้นะครับ one turn เลยว้าว มาเจอกับ อีโวไนกี้นะ ไนกี้เยอะแยะไปหมดเลยว้าว ไนกี้นะครับอ่าหมวกดิชาร์จไทเทเนียม เกาะลอยฟ้าหลุมดำ อ่า บัตรเชิญบัตรจับแล้วก็ โดนก๊อปปี้ super dimension เวอร์ชัน dark นะว้าวอย่างโหดเลยทุกคนปั๊บโดนก๊อปปี้เขาไม่ติดนะ รอดูกันนะมีอะไรออกมั่ง ไปมุมหรือไปนี่พิเศษเออเอาหลุมดำวางปั๊บ ปั๊บ อ่า เดี๋ยวกันนะไปแดงของฉัน ปั๊บอืม วางดำปาดาบปั๊บอืมโดนกระปี้ไม่ติดนะโอ๊ตโดนกระปี้เขาติดนะอ่า ปั๊บอืม อ่าเก็บเบิ้ลไปก่อนดีไหมเก็บเบิ้ลไปก่อน ปั๊บ อ่าไปแดงฉันหาที่หลบไงเอฟเฟกต์มาไหม ปาดาบนะครับปาดาบปั๊บโอ้โดนกระปี้ก็ติดนะ อ่ามีอะไรออกบ้างเนี่ย ปั๊บไปมุมหรือไปนี่พิเศษนะอ่า ปั๊บบอดดึงนะติดโคมป้องกันว้าว ไปแดงของฉัน ปั๊บ เออ ปาดาบปั๊บโอ้โหโดนกระปี้ก็ติด <laughs> ยอดเลยยอดเลยอ่า สามห้านะสามห้า ปั๊บ ไปแดงของฉัน ปั๊บอืมเอาหลุมดำวาง วางไว้ไหนดีนะวางไว้ที่แลนด์มาร์คละกัน แล้วก็ ปาดาบปั๊บ อ่า โอ้ย อยากไปเหลือเกินอยากไปวางเมืองคู่เหลือเกินแต่ว่ามันอันตรายเกินไปมันเราไม่ไปนะ อ่ะ ดูฝ่ายตรงข้ามนะเขาจะมาโจมตีเรายังไงปาดาบนะครับปาดาบ หลุมดำวาง ปั๊บ ไปเก็บดาบ ไม่สลับหลุมดำนะ เชิญไปทีนึงติดโค้งป้องกันนะครับปาดาบทีนึง ฮะเมื่อกี้นี่ปาดาบเหรออ๋อที่ที่เสียโคมเพราะปาดาบนะ ถอยนะครับ ถอยสองมาไหมโดนใบแดงนะ ใบแดงนะเนเทศไปแล้วนะ ปั๊บ อ่าสลับดำไหมยี่สิบเปอร์ช่วยหน่อยเว้ยยี่สิบเปอร์ อัดไม่สลับนะไม่สลับ แม่ ยังไง อัดถอยสองกับหลัง ใบแดงนะ วาบไหมน่าจะไม่วาบนะ ไม่วาบนะครับไม่วาบปั๊บอ่าไปตกเมืองตัวเองนะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์เราอยู่ความสามารถก็จะไม่แสดงผล น่าจะถอยสามหรือห้านะ ถอยเก้ากับหลังไปทีนึงอ้าวทำไมถอยเก้ากับหลังอ่ะ วาบไหมวาบไม่เนี่ยเท่เจอเลยแปดสิบเปอร์เยี่ยมไปเลย เก็บดาบเปล่า ไม่มานะครับ อ่ากันเชิญมาเราละ <coughs> เราจะไปจัดการเขาหน่อยเออ ป่าดาบ ปั๊บไปมุมไปที่พิเศษ จุบวิกดีไหม อ่า ปั๊บอืม ไปแดงฉัน ขังคุกก่อนปั๊บเมื่อกี้เก็บเบิ้ลไว้อยู่เนาะ เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะ ไปแดงฉันขังคุกไหม ซึบก็ไปอ้าวขังคุกแล้วก็เรียบร้อยเลยไปมุมไปนี่พิเศษนะแล้วก็ไป อ่า ไปเก็บดาบ ไปแดงฉัน ปั๊บ อ่า ปาดาบปาดาบ เอาหลุมดำวางปั๊บปาดาบนะครับ ปั๊บอืม อ่า เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะ ปั๊บเอาหลุมดำวาง ไปมุมไปนี่พิเศษปาดาบปั๊บไปเก็บดาบ อ่า เคลื่อนย้ายไปแถว ปั๊บเอาหลุมดำวาง ปาดาบ จบ triple ไปเลย อ่ะ ใครสนใจออฟสลับหลุมดำก็ไปซื้อกันได้นะครับราคาหกสิบเก้าบาท ผมเนี่ยเอามารีใส่จี้ที่มีกันวิก นี่อย่างผมอย่างผมเนี่ยผมรีใส่บอทสวิตฟองสบู่ใช่ไหม มีกันวิกใช่ไหมอ่า ในเซตที่ผมเล่นอ่ะมันมีเนเทศไงเนเทศอยู่ในจี้โลพิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศใช่ไหมถ้าเกิดอ่าสลับหลุมดำมันออกสักทีนึงอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียจังหวะได้นะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้สนใจก็ไปซื้อกันได้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย